คือบ่ทันได้อยากกลับเนาะพี่น้องบัดนี้
แว่นตานี่อัน สามสิบห้าพันกีบนี่เห็นบ่ของพี่น็อตเท่าใด
สองอัน
สองอันเท่าไหร่บุนี่
ห้าสิบ ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
สองอัน เพราะว่าซื้อสองอันคือกัน
เออถูกเนาะ
แต่มันก็หักเร็วเดะ หม้องอัน หม้องอันนี้มัน
ดีอยู่บ่พ่อ
มันก็บ่มันก็บ่ไปไสเดะล่ะ
มันก็บ่ว่า
<laughs>
โอ๊ย
<laughs>
เออเขาถามว่าแว่นตาใช้ดีอยู่บ่มันก็บ่ไปไส
เลาเลาก็กวนอยู่เดะพี่น้อง
โอ๊ยโดยโดยโดยได้ได้เอื้อย
เอ้าไอ้ลูกสาวยังบอกว่าไดโนเสาร์บอกโดนโดนไดโนเสาร์เนาะ
โอ้อันนี้บ่พอขอบใจเด้อเอื้อยขอบใจซื้อได้ขายมาร่ำๆรวยๆกว่าเก่าปีใหม่แล้วโอ้เอิ้นได้บ่เป็นหยังเฮาบ่กัดเฮามีเหล็กแล้วขอถ่ายได้เห็นหน้าก็เอิ้นโลด
อ่า
<coughs> ไปส่งพี่น็อตนะ
<chuckles> ขึ้นบ่ถูกทางเด้อ <chuckles>
ฮะ อิหยังเกาะพ่อ
คือไม่ถึงทางแล้ว
อึ๊บโอ๊ย
หยอกเลาม่วนม่วนตั่วพี่น้อง <chuckles> หยอกพ่อวัชระม่วนม่วน
หยอกไผหยอกพ่อบ่
แต่ตูดก็ม่วน <chuckles> พ่อบ่มีเงินข้ามด่านเดะนี่ บ่มี
ผู้ใดเกาะ
บ่มีเงินไทยข้ามด่านเดะนี่พ่อ
เอา
เดี๋ยวยังเหลืออยู่สามร้อย
พ่อเหลืออยู่บ่
เหลืออยู่ค่อยไปกดเอาฝากผม
พ่อพ่อ
อืม
หนูก็บ่มีเงินเด้พ่อพ่อ
ฮะ
พ่อ
พ่อสิได้ปลดทองให้เดะนี่ <chuckles>
พ่อ บ่มีฮอดทองใส่พ่อเพราะว่าตอนนั้นไปซื้อมากิโลละสามสิบเก้าบาทพ่อ
พอซื้อถือกว่า
ได้พ่อ
ยี่สิบเก้า
โอ๊ยตายแล้วบัดนี้
อืม
ของพ่อของพ่อยี่สิบเก้าสรุปไผเป็นแท้ไผเป็นปลอมบัดนี้เอ้า
<laughs> ทันกันดิเออเออก็ทันกันเนาะ
ให้เจ้าว่าไผผู้ใดเป็นแท้เป็นปลอมเอา เอาแล้วบัดนี้
มารอบหน้าข้อยสิใส่เส้นใหญ่ใหญ่มาเลยบัดนี้ <laughs>
พอ <laughs> บ่มา มารอบหน้ามาอีกปีหน้านี่สิใส่เส้นละสิบ
กำไร ไอ้ กำไลแขนนำ
ห้าบาท
เออ แล้วก็สิใส่เส้นใหญ่ใหญ่มาบัดนี้ <chuckles> ข้อยย้านแพ้พ่อพี่น้อง
บ่แม่นเลาปลดแล้วบ่อันอันในคอล่ะค่ะอันพี่น็อต
เลาอีไผปลด ผู้ใดปลด
ผู้สาวปลดไปแล้วบ่
<chuckles>
เบิ่งดีๆแหม
บ่นี่เด้นี่นี่ดูดิ
อ้าวพ่อไทยมาโทรมาหาคำลาว่าพ่อเสียแล้วว่ะตายคักข้อย
นี่ ฮะ ยังอยู่นี่
ยังบ่
โอ้ตะขอแข็งจะตายนี่
รอด รอดอยู่ซั้นนะเกือบแล้วพ่อ
เออเกือบไอ้ผู้สาวคนนั้นปลดไปแล้วเนาะ
เกือบแล้ว
อุตส่าห์โทรแล้วติ อุตส่าห์จองแล้วติ
เออ
ฟ้าวซื้อบัตรซื้อปี้เด้อค่ะพี่น้อง
แม่นฝากซื้อบัตรซื้อปี้มาร่วมกันเด้อวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามเอ้าไปพี่บ่
ฟ้าวซื้อบัตรซื้อปี้นะคะเสียงอีสานทักไปที่แฟนเพจเสียงอีสานนกน้อยเสียงอีสานนะคะราคาบัตรนี่พี่น้องถ้าซื้อโมงบ่ตรงโมงบ่ตรงแล้วบัดนี้หากะเก้าโมง
เขามาตั๋วบ่
มันบ่ตรง
เขามาตั๋วบ่
มันบ่ตรง เงินเดือนออกจะไปซื้อบัตร โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ ๆ ลูกหล้าเป็นตาม่วนแท้ โดยพ่อ ม่วนเดะพ่อ ชีวิตก็แบบนี้แหละพ่อเอ๊ย ซีเรียสหยังหลาย
การใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ
เกิดมาเป็นคนชาตินี้ชาติเดียว
อืม
ชาติหน้ายังบ่รู้ได้เกิดมาเป็นหยัง ก็บ่รู้บุ
อาจจะเกิดเป็นไอ้ บ่มีวาสนาได้เกิดดอกชาติหน้า
ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข มักหยังก็ไปหากิน อืม มีขอบเขต งานก็คืองาน
เออ กินก็เฮ็ดงานได้เนาะ
ส่วนตัวก็ส่วนตัว ให้แยกให้มันออก
มันมีต่อเลยครับ
โสดว่าซั้น เอ้า
โสดชั่วคราว
บอกพ่อ
พ่อเจ้าคือบ่อยู่ครบเจ็ดมื้อโลด
หล้าก็รับผิดชอบหลายอย่างพ่อ หล้าก็รับผิดชอบหลายอย่าง
<chuckles> คืออยู่อยู่ครบเจ็ดมื้อโลด
จากภาระทางบ้าน ต้องไปทำงานอยู่ไทยคือกัน ต้องได้ฝากมา
โอ้ ถ้าอยู่เจ็ดมื้อนี่ คือ
เอาอีกแล้ว
สิจังอีกเดะ ฮอด
เอาอีกแล้วพ่อ พี่น้องฟ้าวไปซื้อบัตรซื้อปี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้อีหล้าแหน่ พอได้สู้ต่อ ลูกสาวชาวนาห่างบ้านมาไกลแดนนาดอน ถิ่นคนปอนปอน
ถึงแล้วเด้อเพิ่นว่าเอ้า
ขอหัวใจสีเขียวหน่อยเด้อค่ะ
อ้าว บ่ได้ซื้อของเลยลูกสาว
จากบ่อนนอนที่เคย
ฮะ
อาศัย
บ่ซื้อของก่อนบ่
มีบ่อนซื้ออยู่พ่อ ภาคนั้นก็มี ความทุกข์ความยาก มีความลำบาก
มันสิบ่แพง
คนเคยเว้าใส่
ถึงหน้าด่านแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งมาคือถูกแบบว่ากันแนวใดก็บ่รู้เนาะ ความรู้สึกแบบนั้น ลบคำหมิ่นด้วยแรงหัวใจ มายืนจับไมค์ ส่งเสียงวอนวอน พ่อลงไลฟ์เด้อ ด่านเดะ
ด่านแม่นบ่
แม่น พ่อบ่ให้ไลฟ์
สวัสดีครับ โอ้ พอดีเลยชั่วโมงหนึ่งพอดี ถึงหน้าด่านแล้วเด้อ
สาวนาลาดอน
ขอ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ
เมื่อวานพ่อเปิดเพลงนี้ให้แม่นกน้อยฟังแล้วว่าซั้น โอ้ ขอบคุณค่ะพ่อ ยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม
ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพ่อๆแม่ๆทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งลาวทาง
ติดตามนำเด้อ สวัสดีครับ
เอาพ่อของเจ้า
ยู เอส เอ นำแหน่เด้ อ อย่าถิ้ม
ฮะ
ถึกหน้า
อย่าปะอีหล้าให้ลูก
ขาดไปครึ่งหนึ่ง <chuckles>
ขอโอกาส ขอความรักความแพงนะคะ โดย ๆ ว่าซั้น <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ไปโทรหาเพิ่นบัดนี้
เหลือส่ำนี้
<coughs> บ่อันนี้พ่อเอากลับไทย
อันนี้ไปฝั่งไทยแม่นบ่
แม่นมีแต่เอาไปปั๊มพังไทยอย่างเดียว โอเค พี่น้องสิขอตัวลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปเคลียร์ให้พี่กับพ่อก่อน เดี๋ยวเรากลับบ้านบ่ได้ สวัสดีค่ะ